เอาละค่ะนักศึกษา วันนี้เราจะมาดูพืชผักสวนครัวในโครงการพระราชดำริของเรานะคะ
ทำไมต้องปลูกผักด้วยล่ะคะอาจารย์
ใช่ไหมนั่นสิ ต้องมาเหนื่อยนะดูแดดโอ๊ยร้อนจริง
สนุก
ปลูกไปทำไม ต้องมาให้น้ำใส่ปุ๋ย อะไรก็ไม่รู้กว่าจะได้กิน
เออ ร้อนก็ร้อน
อาจารย์คะเรียนอย่างอื่นได้ไหมอ่ะ
นักศึกษารู้ไหมคะว่าการปลูกพืชผักสวนครัวเองมีประโยชน์ยังไง
ยังไงคะอาจารย์
เออ ยังไงคะอาจารย์ไม่เข้าใจอ่ะ
แล้วมันเป็นยังไงล่ะคะ หนูอยากรู้เหมือนกัน
ประโยชน์มันคืออะไรล่ะคะ
ก็เพราะประโยชน์ของพืชผักสวนครัวนะคะ เราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อผักนะคะ เราสามารถปลูกกินเองได้ค่ะ แล้วก็สามารถที่จะเก็บผักนะคะ ที่เราปลูกนะคะ ไปประกอบอาชีพได้รายได้เสริมด้วยค่ะ
อาจารย์คะแล้วผักที่ได้ค่ะ มันจะปลอดสารพิษไหมคะ หรือว่าเราต้องฉีดยา
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าพืชผักสวนครัวที่เราปลูกเองนะคะปลอดสารพิษอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราใช้จากปุ๋ยที่มาจากสัตว์นะคะ แล้วก็เป็นธรรมชาติปลอดสารพิษแน่นอนค่ะ
อ๋อ นี่มันระบบเศรษฐกิจ Porpiang ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ นี่ก็คือปรัชญาที่คนส่วนใหญ่จะเอามาใช้นะคะ
อ๋อ แล้วระบบเศรษฐกิจ Porpiang เป็นยังไงคะ
เศรษฐกิจ Porpiang นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย 3 ห่วง 2 เงื่อนไขนะคะ และเรามาดูในห่วงแรกกันเลยนะคะ คือความพอประมาณค่ะ
ความพอประมาณนี้เป็นยังไงล่ะคะอาจารย์
แล้วพวกเราต้องลำบากไหมคะอาจารย์
ความพอประมาณนะคะ ก็คือความที่ไม่มากจนเกินไปแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปค่ะมันก็จะไม่ลำบากต่อตัวเรานะคะ ไม่ต้องไปเบียดเบียนผู้อื่นนะคะ รวมถึงเบียดเบียนตัวเราเองด้วยค่ะ
อ๋อ แล้วห่วงที่สองล่ะคะอาจารย์
แล้วก็ห่วงที่สองนะคะ ก็คือการมีเหตุผลนะคะ
อ๋อ พอประมาณแล้วก็ยังต้องมีเหตุผลอีกเหรอคะอาจารย์
นั่นสิ งงอ่ะ
ทำไมดูยุ่ง
ใช่ค่ะนักศึกษา เพราะว่าความพอเพียงนะคะ ต้องดำเนินงานไปด้วยการมีเหตุผลนั่นเองค่ะ
อ๋อ
แล้วห่วงสุดท้ายคืออะไรเหรอคะ
มีสิคะนักศึกษา เพราะว่าห่วงสุดท้ายห่วงที่3นะคะ ก็คือการที่เรามีภูมิคุ้มกันในตัวเองที่ดีนั่นเองค่ะ
ใครสิว่าคุ้มกันกูวะ วัคซีนบ่ นี่อย่างว่าอาจารย์คือ
ไม่ใช่นะคะนักศึกษา นั่นหมายความว่าเรานะคะต้องมีความพร้อมในการรับมือแก้ไขสถานการณ์ปัญหาต่างๆ ที่อยู่ภายในอนาคตได้นั่นเองค่ะ
อ๋อ
เศรษฐกิจ Porpiang มีแค่นี้เหรอคะอาจารย์
ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ นักศึกษายังมีอีก 2 เงื่อนไขนะคะ คือการมีความรู้ประกอบคู่ไปด้วยกับการตัดสินใจนะคะ แล้วก็การมีคุณธรรมนะคะนั่นคือการซื่อสัตย์สุจริตนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะนักศึกษา อาจารย์จะพานักศึกษาไปทัศนศึกษาที่โคกหนองนาโมเดลนั่นเองค่ะ
ถึงแล้วเหรอคะอาจารย์
ใช่แล้วค่ะนักศึกษาถึงแล้วนะคะ แล้วนี่นะคะก็คือคุณลุงนะคะที่ดูแลสวนที่นี่นั่นเองค่ะ ที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเกษตรทฤษฎีใหม่ค่ะ ก็วันนี้นะคะนักศึกษาเดี๋ยวอาจารย์นะคะจะให้นักศึกษานะคะ มาพบกับคุณลุงนะคะ ที่เป็นผู้ดูแลสวนที่นี่นะคะ เพื่อจะให้ความรู้เกี่ยวกับเกษตรทฤษฎีใหม่ของเรานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
อาจารย์นะครับ แล้วก็สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โคกหนองนาโมเดลนะครับ
เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับเป็นแนวทางหรือหลักในการบริหารจัดการที่ดินและผืนน้ำเพื่อการเกษตรในที่ดินขนาดเล็กให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยหลักเศรษฐกิจพอเพียง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราชดำรินี้ เพื่อให้เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบความยากลำบาก ให้สามารถผ่านช่วงวิกฤต โดยเฉพาะการขาดแคลนน้ำได้ โดยไม่เดือดร้อนและยากลำบากนัก โดยให้แบ่งพื้นที่ออกเป็น 4 ส่วนตามอัตราส่วนดังนี้ 30% ใช้ขุดสระกักเก็บน้ำเพื่อให้มีน้ำใช้สม่ำเสมอ อีก 30% ใช้ในการปลูกข้าวในฤดูฝน เพื่อใช้เป็นอาหารประจำสำหรับครอบครัวหรือครัวเรือนตลอดทั้งปี ส่วน 30% สุดท้ายให้ปลูกผลไม้หรือไม้ยืนต้นพืชไร่ พืชสวนและผักต่างๆ และ 10% ที่เหลือใช้ในการทำสร้างที่อยู่อาศัย เลี้ยงสัตว์ และถนนหนทางในการใช้ในการสัญจร
วันนี้สนุกมากเลยค่ะอาจารย์
ใช่ค่ะ วันนี้ได้ความรู้เยอะมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะอาจารย์ หนูว่าจะนำความรู้ที่ได้วันนี้นะคะ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
เอ้าแล้วตอนนี้เราจะต้องกลับกันแล้วเหรอคะอาจารย์
ใช่ค่ะนักศึกษาวันนี้นะคะ อาจารย์ก็หวังเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ว่านักศึกษานะคะจะนำความรู้ที่คุณลุงมามอบให้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันอันก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์นะคะก็ขอขอบคุณนะคะ คุณลุงนะคะที่มาให้ความรู้แก่นักศึกษาทุกคนนะคะ ขอบคุณคุณลุงอีกครั้งค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เหรอคะคุณลุง
รถเสียครับ
ลุงโต้งรถเป็นอะไรอ่ะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะ
นี่ไงลองมาปั่นจักรยานสิช่วยออกกำลังกายด้วยนะ ไม่ต้องเป็นมลพิษต่อโลกด้วย
เฮ้ยพวกเราไป
มาเลย
วิ่งกัน